สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin channel วันนี้จะพาไปชมควายไร่ทุ่ง เป็นวิถีชีวิตของชาวนาจังหวัดอุทัยธานี ชมภาพบรรยากาศ ควายที่อยู่ท้องทุ่งนา ช่วงนี้ฝนตกพอดี ควายก็จะเดินเล็มหญ้าคลุกขี้โคลน เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมาก เอาภาพท้องนาที่มีควายอยู่ ยืนอยู่บนท้องนา เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ คนที่อยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุง ก็ดูภาพบรรยากาศ ควายยืนอยู่บนท้องนาเพลินๆ ช่วยทำให้หายคิดถึงบ้านต่างจังหวัดได้นะคะ พอเราเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็สบายสบายตา ทำให้เรามองเพลินเลยนะคะ ควายก็จะตื่นหน่อยกับการที่เราถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดู เหมือนว่าเป็นคนแปลกหน้าไม่ใช่เจ้าของ เขาก็จะชะเง้อมองใครอยู่ในเมืองคิดถึงบ้านก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ พื้นที่ที่เป็นของเป็นชาวจังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานีจะเป็นเมืองที่เอ่อจะขึ้นชื่อเรื่องควาย ควายสวยควายงาม ควายพ่อพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้เขาก็จะนอนอยู่ที่นาเลี้ยงควายอยู่ที่นา เป็นภาพบรรยากาศ ฝนตกพอดีน้ำก็จะขังอยู่ตามท้องนา ใครมีควายเยอะแบบนี้ก็โอ้ ควายอาจจะมอมหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเขาก็จะไปคลุกขี้โคลน แต่ว่าปลายควายเขาก็มีแต่สวยๆนะคะ ค่ะ เอาภาพคลิปวิดีโอท้องทุ่งมาฝากนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ